น้องถุงเงินก็จะได้อาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำ
น้ำเสร็จจะได้กินอาหาร
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จจะได้กินอาหาร อาบน้ำทำความสะอาด กินน้ำก่อนนะคะ น้องถุงเงินชอบที่สุดคืออาบน้ำเล่นน้ำ เป็นช้างขี้ร้อน ชอบร้อนมากเลย ชอบเล่นน้ำเนอะเล่นอีกแล้ว
อาบน้ำมารอแล้วก็กินผลไม้ครับ อาบน้ำให้ก่อน
ดูปลูกหญ้าบนหัวแล้วนะ
ถอยเดี๋ยว ถอยถอย เอากินเขา ไปย่างเงาย่างเงาหลายบดี ย่างหลายบดีดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับเร็วั
บ สวัสดีครับแม่แม่คร
สวัสดีครั บสวัสดีครับสวยๆลูกั
บ
ครับ
วันนี้น้องถุงเงินจะมาทดสอบว่าน้องถุงเงินจะชอบผลไม้อะไรบ้าง วันนี้พ่อควรแม่ควรก็ได้ทำ มีอ้อย มีแตง มีแก้วมังกร มีกล้วย มีขนม มีน้อยนาแล้วก็หญ้า แล้วก็นมไวตามิล
น้องจะชอบอะไรมาก
มาทดลองดูค่ะ ว่าน้องถุงเงินจะชอบอะไรดี
เดี๋ยวขอสาวทานด้วย
มีไวตามิลมีหญ้าทำเป็นเหมือนบุฟเฟ่ให้น้องทายดูว่าน้องจะชอบอะไร
ถอยถอย
ว่าน้องจะชอบอะไรบ้าง จ้า
ถอย
ผลไม้ จ้า พ่อควรแม่ควรก็ได้คะแนนจากพ่อจ๋าแม่จ๋าค่ะ ก็ได้ไปซื้อมาให้น้อง บำรุงน้องด้วยตอนกลางวัน
เบรกก่อนได้เนาะ เบรกก่อน
ถึงเวลาทดสอบแล้วค่ะ ว่าน้องถุงเงินจะชอบอาหารใด
อ้าวลุย มาลงมามาลงมา
โอ้ <laughs> อยากเต้นก่อนเลย
น้องเนาะอะไรเก็บมาเลย
<laughs>
อ้าว
ดูซิว่าน้องถุงเงินจะชอบอะไร
โอ้กล้วย โอ้คำเดียวเลย
โอ้กินกล้วยก่อนเลย
มาใกล้ๆวะ โอ้ชอบกินกล้วยก่อนเอาแตงกวา แตงกวา แตงกวาบอกแล้ว
โอ้กินแต่แตงกินกล้วยก่อนแล้วก็แตงกวา
ย่าไม่กินเลย
ไม่กินหญ้าเลย
ไม่กินหญ้าเลย อ้อยเอาไว้หลังอีก
ดูแตง
นมก็เดี๋ยวก่อนเขาว่า โอ้จับเอียงเนาะเลือกอยู่เลือก
เลือก
อยู่
โอ้ยเก็บอ้อยออก
โอ้อ้อยกินแล้วอ้อยอ่ะ หญ้าบ่กินบ่หญ้านะ หญ้าบ่กินบ่หญ้า
กินยางแสบเลยลูกละ
ขยายไปเนี่ย
บ่ได้ขยาย
โอ้กินยังคัก ปวดนะ ถอยไม่เห็นถอยมันเห็นมัน อย่าให้มันตีงดูหลายตีงหลายแล้วมันอันนี้ก็ โอ้กินยังอร่อยเลย แก้วมังกรกินว่าขนมบาทที่นี่ เหลือก็ขนม
กินหอดขนม
มักอ้อมักกล้วย หลายกลัวมู ยังมากินอันยังไม่กินอันนี้
มักกล้วยก็แตงกัว
หญ้าบ่กิน หญ้าบอกน้องถุงเงินบอกว่านายหญ้ากินมัดมือแล้ว น้องถุงเงินบอกว่าหญ้ากินมัดมือแล้ว น้องย่ำเป็นทางผีกันมันคือหย่อนหย่อน มันคือยังมืดแรงแค่ เออนี่ เออนี่มันทางนี้นี่ แดดมันห่อนเนาะ เออ ว่านะ น้องกินกล้วย ครับผม กล้วยเกือบมาแล้ว อ้าวกินบ่นั่น กินบ่นั่น กินบ่แก้วมังกรน่ะ เลือกอีกเลือกอีก เลือกอีก ฟังเสียงหย่ำครับ เสียงหย่ำไปตาแสบแท้ ย่าจะกินหรือเปล่า กินยาบ่เนาะมึงพุ่นกองยาอยู่ซื่อ บ่ยิบบ่บาย
จับไปจับไปเลย
บักเขียบกับบ่บะบ่เอา โอ้บักเขียบนี่บ่กินแท้บักเขียบนี่เอาเบิ่งว่าสิกินบ่ ถ้าเบิ่งตอนสุดท้าย เบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้หญ้าบ่เตาะเลยหญ้ารู้สึกว่าบ่เตาะเลยครับ ดูกันใกล้ๆครับใกล้จะหมดแล้วโอ้ มาดูใกล้ๆครับ โอ้ ดูใกล้ๆเลยครับแก้วมังกร กินไหม ว่าช่วยจำนี่บ่ได้เด้อ แก้วมังกรโอ้แก้วมังกรสุดท้าย แก้วมังกรอันสุดท้ายโอ้เลือกกินอยู่แก้วมังกร รู้ป่ะ
แซ่บบ่
บ่แม่นเด้อนะรูปซื้อได้นั่น
บ่กิน
บ่กินหญ้าเลยวะบ่จับเลยมีแนวเลือกหลาย มีแนวเลือกหลาย
แก้วมังกรบ่เอาอีกติลูกนั่น
กินบ่นี่ โอ้เอาอยู่ เอายาบ่นี่ยานี่ เอายานี่เอาบ่นี่ เอา บ่เขียบนี่บ่กินแท้แหละบ่เขียบเอา
โอ้เลือกเอานมจับเอานมเลย ให้พ่อป้อนนะ
เอาเลย
อยากกินนม น้องมักนม โอ้ยหมดแล้ว
นม
หมดแล้วขวดหนึ่งเอาล้างปากอีกขวดหนึ่งล้างปากอีก
ให้เจ้าของล้างให้พ่อฟ้านล้างนะ ชิมเบิ่งมันหวานบ่ มึงตาเนี่ย
<laughs> ตาแน่มาพ่อ ยกให้ว่าโอ้ โดนแล้ว เดี๋ยวก็โมโหเลย เอ้ย เอิดคอกินคัก ต้องป้อนใส่มือปาก
โอเค
บ่ได้กินทางง่วง
เหลือหน่อยหนึ่งเลยหน่อยหนึ่ง กินแล้วก็กินไปสิ เออ เอาบักเขียบเหลือท่อนหนึ่งนี่เอาบ่นี่ เขียบกินบ่นี่ กินบ่เนาะบักเขียบเนาะบักเขียบเป็นไงซ่าโอ้กินอยู่ตัวนี่เอาหมดแล้วเอาที่นี่เอาเลือกอีหยังสุดท้ายที่นี่
อ้าวหญ้าก็บ่กิน โอ้กินอยู่หญ้าหยิบน้อยๆ
โอ้เลือกโอ้มันมาเลือกอยู่ เอาดิ เอาเต้นสวยเอาแล้ว
เต้นสวยแล้ว
ลูกพ่อจ๋าแม่จ๋ากันเลยลูก ไม่กินหญ้าก็เก็บไว้ กินบ่ได้นี่ กินอยู่โอ้กินก่อนเพิ่นว่า กินก่อนกินก่อนโอ้เลือกหญ้าสุดท้ายอีหลี เลือกอยู่เบิ่งเบิดแนวอื่นแล้วดมหา
ก่อนจบคลิปนี้น้องถุงเงินขอฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเต้นสวยก่อน เต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยก่อน
กดติดตามกด Subscribe ให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
เต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้วเต้นสวยเอานั่งลงแล้วนั่งลง เป่ายังไง นั่งลงก่อน
น้องถุงเงิน
นั่งลงแล้วนั่งลง
จะได้มีคลิปดีๆให้พ่อจ๋าแม่จ๋าได้รับชมค่ะ น้องถุงเงินนั่งรอเตะจุ้ยให้พ่อดูหน่อยลูก
ขา เดี๋ยว
สูง ขอบคุณครับ สวัสดีครับแล้วลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับผมสวยครับ